เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา Ford Ranger Wildtrak 4 ประตูเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อตัวท็อปที่สุดเลยนะครับขับเคลื่อน 2 ล้อ 4 ประตูเกียร์ออโต้ปี 13 นะครับ ปี 13 นะฮะ Ford Ranger สีส้มตัวแพงเลยนะฮะตัวแพงเลยชุดแต่งมาครบจากห้างเลยนะฮะ Wildtrak นะฮะ Wildtrak ชุดแต่งของเขาจะมี rack หลังคาให้จะมีชุดแต่งมีบันไดให้นะฮะทุกอย่างเลยนะครับนะฮะมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับคันนี้นะฮะฟังให้ดีๆนะครับ ปี 13 ราคา 369,000 บาท 369,000 บาท วันนี้นะฮะ 369,000 บาท ผมแม่งฉีกกระดาษทิ้งเลยเพื่อนๆฮะลดให้เพื่อนๆเลยนะฮะเหลือ 299 เอาไปเลยนะฮะ299 ลดให้ 70,000 เลยเอาไปใช้กันเพื่อนๆนะฮะใครอยากได้ 299 เอาหมุนเลยนะฮะไม่มีมาบ่อยๆนะฮะ คืนกำไรให้กับเพื่อนๆเลย 299,000 บาทรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ Ford Ranger นะฮะ ตัว Wildtrak เพื่อนๆนะฮะสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆฮะสวยมากเลยนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ เป็นรถ4ประตูนะฮะเกียร์ออโต้นะฮะเพื่อนๆฮะ มาดูได้เลยว่าสวยไหมเพื่อนๆฮะ นะสวยมากนะครับนะฮะดูดิฮะโอ้โหดูดิ ฝั่งนู้นก็สวยฝั่งนี้ก็สวยนะครับ ไม่มีชนนะฮะขายถูกลดให้คุณ 60,000 70,000 บาทเลย 369,000 บาทวันนี้ผมขายเพียงแค่299พอไม่ถึง 300,000 คุณเอาไปใช้กันนะเพื่อนๆนะเป็นรุ่นท็อปที่สุดด้วยนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลขไมล์230,000 กิโลนะครับเพื่อนๆครับ 230,000 กิโลรถคันนี้รถปี 13 นะรถอายุ 12 ปีนะครับรถสวยๆเดิมๆเลยเพื่อนๆนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนผมขายเอาแบบโรยไวเพื่อนๆนะครับ299ตั้งราคาจริงๆ369ลดไปเลย 70,000นะเหลือ299เพื่อนๆฮะ ไม่ถึง 300,000 ได้รถอย่างนี้ไปใช้เพื่อนๆเอาไปเลยนะครับ299เองนะฮะกับ Ford Ranger ตัว Wildtrak ด้วยนะฮะ ชุดแต่งเต็มอัตราเลยฮะ Wildtrak นี่มี rack หลังคาให้มีล้อแม็กพิเศษให้มีนะ roll bar นะฮะมี บันไดข้างของเขาเลยนะฮะเป็นชุดแต่งของ Ford Ranger Wildtrak scuff plate Wildtrak หมดนะครับเบาะเบอร์นะครับสวยจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับ เบาะเป็นเบาะ Wildtrak หมดเลยเห็นไหมฮะเพื่อนๆฮะเป็นดำตัดส้มนี่มาจะไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวเก็บงานให้สวยเลยเพื่อนๆฮะไอ้ที่เป็นรอยเป็นนิดๆหน่อยๆพวกเดี๋ยวเก็บงานให้หล่อเฟี้ยวเลยบอกคนขับเป็นรอยนิดหน่อยเท่านั้นเองนะเพื่อนๆนะผมเก็บงานให้เฟี้ยวเลยเพื่อนฮะนะครับ เอาให้หล่อเฟี้ยวเฟี้ยวเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยเพื่อนฮะนะครับ ขับดีเกียร์ดีแอร์เย็นเพลงเพราะทุกอย่าง perfect เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างมี rack หลังคาให้หลังคาไม่ผุช่วงล่างดีหมดทุกอย่าง perfect หมดนะครับ เอาของดีมาขายให้ในราคาพิเศษให้เพื่อนๆนะฮะคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับคัสซีสวยงามมากนะฮะไม่มีโดนสนิมใช้ในกรุงเทพแถวแถวตลิ่งชันนี่เองนะครับเพื่อนๆฮะไม่มีผุไม่มีก่อนไม่มีนะย้อมแมวท่านอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับ กุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบเลยเพื่อนๆฮะ มาดูภายในกันดีกว่านะฮะ ดูภายในกันเลยเพื่อนๆนะครับ นี่เพื่อนดูนะฮะสวยมากนะครับเอา ไม่เคยชนอย่างแน่นอนนะฮะนะครับ ลูกค้ามาขายกับผมไปออกรถฟอร์ดตัวใหม่นะฮะเป็น Ford Ranger 4 ประตูตัวใหม่เลยนะครับ ก็เลยเอาคันนี้มา turn นะฮะเซลล์ นะฮะส่งมาให้ผมเลยนะครับเพื่อนๆครับ สวยมากนะฮะเป็นรถมือเดียวเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นเพลงเพราะ นะฮะรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีนะฮะ10,000กิโลรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี10,000กิโลเพราะอายุรถเกิน10ปีแล้วนะครับ แต่รับรองว่าขับดีนะฮะ perfect มากขับดีเกียร์ดีเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เลขไมล์แท้นะฮะ230,000กิโลแท้ไม่หลอกเลขไมล์ไม่น่าเชื่อนะรถ option อย่างนี้นะครับ ราคาแบบนี้ ราคาเบียร์ตกมาเหลือขนาดนี้ ผมให้เพื่อนๆเลย369ไม่ขายลดให้70,000เลยฮะ คืนกำไรให้กับลูกค้าเลยลดให้70,000เหลือ299,000บาทพอนะฮะกุญแจสำรองครบนะฮะเพื่อนๆฮะ ตัวจริงอยู่นี่ครับ ตัวจริงอยู่นี่กุญแจสำรองอยู่นี่นะครับเพื่อนๆครับนะฮะให้ท่านสบายใจ book service ครบกุญแจสำรองครบคู่มือครบเล่มทะเบียนพร้อมโอน เหมือนเดิมเลยซองหนังครบนะฮะซองผ้าครบเลยนะครับและเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะครับ ย้ำนะฮะโอนที่ขนส่งทางบก เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง โอนที่ขนส่งทางบกนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับโอนที่ตลิ่งชันนะครับเพื่อนๆครับโอนที่ตลิ่งชันเป็นรถมือเดียวป้ายแดงรถปี 13 แท้ๆเลยนะครับเพื่อนๆครับรถสวยมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับรถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองใหม่ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้สวมทราบทะเบียนไม่มีอย่างแน่นอนมีลายเซ็นผมครับรับประกันซื้อคืนให้คุณ 100%นะครับและคันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี10,000กิโลนะครับท่านผู้ชมมาซื้อได้เลยนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดง เป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อนะครับไม่ four wheel นะฮะไม่ four wheel สวยมากผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะครับผ่อนเดือนละประมาณ 4,900 บาทนะครับไม่เกิน 5,000 บาท ผ่อนเดือนละประมาณ 5,000 บาทนะครับนะ84 งวด 5,000 บาท 84 งวดนะครับ นะ6ปีถ้า6ปี5,400 บาท ถ้า5ปี 6,000 บาท 4 ปีนะครับ 7,300 กว่าบาทนะครับเพื่อนๆครับนะฮะผ่อน7ปีอยู่ที่ 5,000 บาทเองนะครับเพื่อนๆครับใหม่หล่อเท่อาหมุนอีกหนึ่งรอบนะ ดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะฮะกับเจ้า Ford Ranger Wildtrak เครื่องยนต์ 2,200 cc 6 เกียร์นะฮะ 6 speed นะฮะสวยงามเหลือเกินนะครับเพื่อนๆครับนะฮะสีส้มเป็นสีตัวท็อปเลยนะครับฝากไว้อีกหนึ่งคลิปดีๆเลยสำหรับ รถที่ท่านอยากได้เอาไปลุยเขาใหญ่ลุย เที่ยวทะเลเที่ยวเขาใหญ่เที่ยวภูเขานะออกเหนือใต้ออกตกได้เลยนะครับคันนี้พร้อมทะยานไปกับท่านทุกที่ทั่วไทยนะครับนะฮะวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ 299,000 บาทถือว่าคุ้มมากๆสำหรับการที่ให้รถดีๆสักคันหนึ่งนะฮะท่านจ่ายได้นะฮะคันนี้นะฮะนะครับนะผมคัดสรรแล้วดูให้แล้วเลือกให้แล้วคุ้มค่าเบาราคาแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ 299,000 บาทโคตรถูกเลยมือเดียวป้ายแดงออกห้างผ่อนเดือนละ 5,000 บาทเองนะครับเกียร์ออโต้นะตัวท็อปเลยนะเป็นตัว Wildtrak มี rack หลังคาให้มีนะครับบันไดข้างให้มีสติ๊กเกอร์ Wildtrak ให้นะครับมีล้อ Wildtrak ให้นะครับ 299,000 บาทนะครับรับประกันให้คุณ1ปี 10,000 กิโลนะครับเพื่อนๆครับนะโชคดีนะครับเดินทางกลับบ้านดีๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ